วันนี้มาอยู่กับกระบะคันหนึ่งนะเป็นกระบะสายทำมาหากินแล้วแบบว่าทำล้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างแล้วตัวนี้เป็นรถปียี่สิบสองโคตรใหม่ไมล์แค่ สองหมื่น นะครับไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสัญญาเลยถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะนี่บอกเลยคันนี้นะเริ่มจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะถ้าท่านใดมีเครดิตเกินปีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือสองรถสวย PCCCAR ราชพฤกษ์นะครับวันนี้มาอยู่กับกระบะคันหนึ่งนะเป็นกระบะสายทำมาหากินแล้วแบบว่าทำล้อมาเรียบร้อยตอนแรกเป็นล้อกระทะเราลงล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับขวัญใจแบบวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัวตึงเลนขวานี่ห้ามพลาดเลยนะคันนี้นะเป็นกระบะแคปเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างแล้วตัวนี้เป็นรถปียี่สิบสองโคตรใหม่ไมล์แค่ สองหมื่น นะครับรถปียี่สิบสองไมล์ สองหมื่น จะหาได้ที่ไหนอะแล้วราคาราคาหายจากป้ายแดงไป สองแสน กว่าบาทโหบอกว่าคุ้มมากคันนี้นี่เดี๋ยวแกะเครื่องให้ดูกันเลย ครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะตัวนี้เป็นเครื่อง isuzu DDI หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วบอกเลยแผ่นเพจดูดิแผ่นเพจยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยยังตึงๆอยู่เลยนะแล้วน็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะการถอดเพราะที่นี่รับประกันเลยนะครับไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสัญญาเลยถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะนี่เป็นไงครับรูยังกลมอย่างนี้เลยนะถ้าใครหากระบะใช้งานเป็นกระบะแคปนะครับจะเอาไปใช้เขาเรียกอะไรนะขนของหนักได้หรือเอาไปใช้ไปเที่ยวก็ได้หรือเอาไปแต่งซิ่งก็ได้แล้วแต่เลยนี้ได้รถปียี่สิบสองนี้ตัวนี้เป็นตัวรุ่น Space Cab นะครับ เดี๋ยวพาดูข้างในกันเลยใหม่มากกันนี้เพราะว่าเรือนไมล์แค่สองหมื่นนี่ลืมให้ดูล้อแม็กลงล้อเวลมาเรียบร้อยแล้วตอนแรกเป็นล้อกระทะเราจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กใหม่ๆไปเลยไม่ได้บวกราคาเพิ่มด้วยจัดให้ฟรีกันไปเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้นะเริ่มจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะถ้าท่านใดมีเครดิตเกินปีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับแล้วมีโปรช่วยผ่อนปีแรกให้ด้วยนะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอีกพิเศษหนึ่งคือขับฟรีเก้าสิบวันถ้าใครมาออกรถเดือนนี้เท่านั้นนะได้ขับฟรีเก้าสิบวันถ้าออกเดือนหน้าไม่ได้แล้วนะครับนี่ข้างในจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะใหม่ๆมากๆได้จอเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยก็เหมาะสำหรับว่าท่านใดที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมหารถแบบใช้งานขนของแล้วขับในเมืองไม่อยากเมื่อยขาเข้าคาร์หรือขับไม่เป็นขับเป็นแต่เกียร์ออโต้ที่ร้านเราก็มีให้นะครับแคปก็เปิดได้กว้างสบายอย่างนี้เลยนะครับผมนี่แคปก็นั่งได้กว้างสบายเลยถ้าใครกำลังมองหารถกระบะอยู่นะบอกเลยที่ร้านเรามีประมาณสี่สิบคันนะครับมีทั้ง isuzu โตโยต้ามีหมดแล้วบอกเลยว่าราคาเบามากๆได้ปีใหม่อย่างเงี้ยปียี่สิบสองไมล์สองหมื่นเหมือนออกป้ายแดงเลยข้างหลังนี่พื้นกระบะแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับพื้นกระบะนี่ยังใหม่ๆถ้าพื้นกระบะใช้งานนี่ต้องมีรอยรอยขูดรอยอย่างแน่นอนไม่เคยติดแครี่บอยด้วยนะคันนี้นะ ถ้าใครหารถอยู่นะครับกระบะแคปนะครับทรงประมาณนี้นะแล้วแบบว่าเดิมทั้งคันนะไปที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยแล้วท่านใดนะหากระบะใช้งานอยู่แล้วอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมอยากออกรถสักคันอยากจัดไฟแนนซ์ไม่มีเวลาเดินทางมากรุงเทพนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับเรามีบริการส่งรถฟรีให้ด้วยหรืออยู่แถวกรุงเทพแถวนนท์อยู่แล้วอยากมาลองขับมาขับได้นะที่ PCCCAR ราชพฤกษ์นะครับไม่ห่วงรถอย่างแน่นอนมาดูได้มาลองสตาร์ทได้เลยแล้วก็บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยสองวันก็รู้ผลแล้วอีกวันหนึ่งรับรถได้เลยนะฮะถ้าใครอยากได้นะต้องรีบนะเพราะว่าหมดโปรแล้วนะเดือนนี้นะครับฟรีเก้าสิบวันนะถ้าใครอยากให้รีวิวรถคันไหนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นิดนึงหรือคอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ใครสนใจมาไม่ถูก เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ให้ไลน์ไว้ เดี๋ยวส่ง จี พี เอส ไว้ จะมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามานะครับ